เบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่ตุ๊เลาเริ่มเฮ็ดอันหลังคาเลาละ ทำใหม่ เพราะว่าอันเก่ามันเถิบโพด มันเถิบก็คือมัน มันลาบโพดนะ มันบ่ชันนะพี่น้อง คันมันชันแบบนี้น่ะ มันอาจจะบ่รั่วเนาะ บางหน้าฝนที่ผ่านมาน่ะ ว่าแต่ฝนตก รั่วจ้า รั่วเด้อจ้า บ่แม่นบ่รั่ว ตาตุ๊เอ้ย บรรยากาศยามกลางเว็น ยามมื้อคืนก็ อ่า หนาวพี่น้อง ยามกลางเว็นก็ฮ้อนแดดอยู่แบบนี้ล่ะจ้า สิได้มุงบ่ล่ะมื้อนี้ สิได้มุงบ่ ฮะ ก็มานั่งเล่นอยู่นำเลานี่แหละพี่น้อง นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านตัวเองนี่แหละ บรรยากาศแดดแฮงพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งหน้าบ้านยายสมก็รู้ แดดเป็นตาละนายคือหยังนี่เด้ <laughs> แดดเป็นตาละนาย คลิปหยัง คลิปยายสมก็คลิปธรรมชาติ ธรรมชาตินี่แหละ อืม คลิปบ้านๆ คลิปแบบบ่ได้เสแสร้ง บ่ได้แกล้งทำอิหยังดอก สดๆ เลย บ่ได้เป็นคอนเทนต์คอนหยังดอกพี่น้อง มันเป็นคลิปสดๆ นี่ล่ะ เออ บ่ได้แกล้งทำ บ่ได้แกล้งเป็นบ้า บ่ได้แกล้งเว้าแกล้งตั๋วดอกจ้าพี่น้อง เพราะว่ายายสมเฮ็ดบ่เป็นตัวนั้นนะ ทำไม่เป็น มีแต่เป็นคลิป อ่า สดๆ เลยเนาะพ่อใหญ่ คลิปเฮามีแต่สดๆ ตั๋วบ่เป็น ตั๋วไม่เป็น สองตายายก็เฮ็ดไป ผ่านบ่ผ่านก็บ่รู้หรอกหม่องหั้น สงสัยสิบ่ผ่านนั่นล่ะหลายพี่น้อง รู้สึกว่าลงคลิปไปก็บ่มีคนเห็นคลิปแหม เรื่องของเรื่อง มิดซีรี หายกว่ากะปูไข่ คลิปยายสมนั่น พี่น้องเป็นคือกันบ่น้อ คอมเมนต์มาบอกกันนี่เด้อจ้ะ อืม เป็นคือยายสมบ่ ตอนนี้รู้สึกว่าท้อแฮงเมื่อยหลายพี่น้อง ลงคลิปไปไม่มีใครเจอเลย บ่มีเจอบ่มีคนพ้อตั่วจั่งบ่มีคนกดไลก์กดคอมเมนต์ให้จักคนเนาะ อยู่แต่หม้องเก่าพี่น้องเอ้ย มีแต่คอมเมนต์เจ้าของหั้นล่ะ อืม เว้าแล้วก็เมื่อย